ทุกวันนี้นะกองทัพบกดีอย่างหนึ่ง คือเขาส่งเสริม ให้มีความเจริญก้าวหน้า อาร์ตจบชั้นไหน
ม.3ค่ะ
ม.3ไปอยู่ผม2 ปีเป็น2 ปีหรือเปล่าหรือเป็นปีหนึ่งม.3นี่2 ปีอยู่แล้วยังไงก็2 ปี
เขาสมัคร
ถ้าเป็น2 ปีเนี่ยมันจะผมให้สมัครเรียนทุกคนใครจะเป็นปีหนึ่ง2 ปีก็สอบแข่งกับใครสอบเฉพาะคนที่เป็นทหารเกณฑ์ด้วยกันเนี่ยแข่งกันไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นเลย ไอ้นี่ความเจริญก้าวหน้าอย่างหนึ่งดีมากผมว่าดีมากถ้าเด็กตั้งใจนะไอ้เนี่ยผมสนับสนุนเนี่ยอยากให้ไปเป็นหรือว่าสมัครนี่อยากให้ไปเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใจเขาเป็นอยากไปเป็น
อยากไปเป็น
จ้ะ
ดีใจไหมลูกไป
ดีใจ ดีใจมากจนน้ำตาตกให้จะถึงวันที่ 1จ้อแม่เห็นเองอ๋อไม่นุ่ <laughs> ลูกโทรมาก็ดีใจว่า แม่ ก็ว่านายจะมาเด้อแม่ต้องเข้ามาอยู่ที่บ้าน ดีใจตื่นเช้าก็มาหาไปหา
ครับบัตรมันครบกลายเป็นม.6 แล้วสอบได้เนี่ยไอ้นี่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนอย่างว่าถ้าเป็นผมแนะนำนะ ผมมองว่าแชมป์เนี่ยเป็นทหารอยู่ผม2 ปีได้ม.3แล้ว ถ้าเกิดมีงานก็เอาผมว่าปลดออกมามาทำงานมีอาชีพมีรายได้ที่มันดีมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องกศน ในค่ายทหาร ที่ผ่านมาจบ100%ไหม
100%
ไม่น้อยหรอกยังมีคนขาดอยู่ จบส่วนใหญ่ไม่จบประมาณ 2-3 คนก็คือคนที่ขาดส่วนใหญ่ที่
ได้ไงทางในฐานะเจ็บ